สวัสดีค่ะ เรียนวิทย์กับครูอ้อมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ 5.2 นะคะ อากาศต้องการที่อยู่ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับกิจกรรมที่ 5.2 นะคะ อากาศต้องการที่อยู่นะคะครูก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ ซึ่งก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ มีอ่างน้ำนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำพลาสติกนะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะใช้ขวดแบบคุณครูก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ตัด ทีนี้คุณครูจะเอากระดาษทิชชู่นะคะ ใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็เอาเทปพลาสติกเนี่ยยึดไว้นะคะ แล้วเวลาเราทดลองนะคะ เราก็จะเอาแก้วไปคว่ำนะคะ ในอ่างน้ำของเรา แล้วก็สังเกตว่า ตอนนี้ในแก้วเราเนี่ยคือเรามีกระดาษทิชชู่อยู่ นอกจากกระดาษทิชชู่ก็จะมีอากาศอยู่ในแก้วด้วยนะคะ แล้วเราก็จะคว่ำลงไป แล้วเราจะดูว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปถึงกระดาษทิชชู่ที่อยู่ก้นแก้วหรือเปล่านะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาสังเกตกันเลยนะคะ คุณครูจะค่อยๆคว่ำนะคะ ขวดพลาสติกลงไป ใน น้ำนะคะ ตอนนี้คุณครูกดลงไปแล้วนะ กดลงไปในน้ำนะคะ จนถึงก้นเลยนะคะ นักเรียนจมแล้วนะคะ ตอนนี้ จนถึงก้นนะคะ อันนี้คือถึงก้นอ่างแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสังเกตนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอ เห็นไหมคะ ถึงก้นอ่างแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะยก ขึ้นมานะ ยกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมา โอเคนะคะ ทีนี้ เราจะเอานิ้วเข้าไปสัมผัสกับกระดาษทิชชู่ด้านใน นะคะ ว่า กระดาษทิชชู่เนี่ยเปียกไหมนะคะ ปรากฏว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยยังแห้งเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะ เห็นไหมคะ ยังแห้งอยู่เลยนะคะ แสดงว่า อะไรคะ แสดงว่า น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปใน ขวดพลาสติกนี้ได้นะคะ น้ำไม่สามารถเข้าไปได้ กระดาษทิชชู่ที่อยู่ด้านในก็จะไม่เปียกนะคะ ทีนี้ตอนที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้คว่ำลงไป แล้วก็ เอาเข็มหมุดเจาะแก้วนะคะ น้ำเข้าไม่ได้แสดงว่าในแก้วนี้มีอากาศอยู่ใช่ไหมคะ อากาศเนี่ยเต็มหมดแล้ว น้ำก็เข้าไม่ได้ ทีนี้ครูจะคว่ำแล้วครูเจาะรูให้อากาศเข้าไปทางรูของเข็มหมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ คุณครู จะ คว่ำแก้วพลาสติกนะคะ ลงไปในอ่างก่อนนะคะ แล้วคุณครูจะเอาเข็มหมุดเจาะนะคะ คว่ำไปก่อน แบบนี้ นะคะ คว่ำไปก่อน แล้วจากนั้นนะคะ คุณครูจะเอาเข็มหมุดนะคะ ลงไปเจาะรู นักเรียนสังเกตนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี้เจาะแล้วนะ มีอะไรออกมาคะ มีฟองอากาศออกมานะคะ มีฟองอากาศออกมาเต็มเลย แสดงว่าอากาศเนี่ยมันไหลออกจากรูออกมาได้ตอนนี้นะคะ เมื่ออากาศไหลจากแก้ว เดี๋ยวเราสังเกตกระดาษทิชชู่ที่อยู่ด้านในนะ ปล่อยให้อากาศไหลออกมาจนหมดก่อนนะคะ หมดแล้ว นะคะ หมดแล้วทีนี้เราเอา ขวดเราขึ้นมานะคะ แล้วเราสังเกต หมดยัง อากาศไปหมดยัง ให้หมดก่อน เจาะอีกเจาะอีกรูนึงนะคะ ช่วยกัน เจาะอีกรูนึง เราเจาะรูนะคะ เพื่อให้อากาศที่อยู่ในขวดพลาสติกเนี่ยไหลออกมานะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาสังเกตกระดาษทิชชู่ที่อยู่ด้านใน โอ้ เห็นไหมคะ เปียกหล่นลงมาเลยนะคะ เปียกหล่นมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเจาะ ขวดแก้ว จะทำให้อากาศเนี่ยไหลไปทางรอยเจาะ พออากาศไหลออกน้ำซึ่งอยู่ด้านล่างก็จะมาแทนที่อากาศได้นะคะ อันนี้สรุปว่าอากาศต้องการที่อยู่นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ เสร็จกิจกรรมแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปบันทึกผลแล้วก็ตอบคำถามกันเลยค่ะ